โค้ชนริศราวิเศษแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ฟังก็ต้องไปฟังเลยนะคะ ตามช่องสังวรวิเศษลาได้เลยค่ะ นี่นะคะทุกคนก็ เป็นเออ เพลง ห้าเพลงหรือว่าสี่เพลง ทุกคนคิดออกไหมล่ะคะ มามาดูกันค่ะ มาเอาเพลงอนุบาลกันก่อนค่ะ เอาเพลงอนุบาลเล็กแล้วก็อนุบาลใหญ่นะคะ มามาอนุบาลเล็กกันก่อนค่ะ มา พร้อมแล้วนะคะ เริ่มนะคะ <coughs> เอาเพลงตอนเล็กกัน อยู่ที่ละไหลเล่าไว้จะไปเจอคนน้อยเท่านะวาชูวีวาชูวีวาชูวีนาสนาสนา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  นานะคะทุกคนมามาเพลง อนุบาลตอนโตกัน ค่ะนาอนุบาลนาสาน่ารักขนาดนี้โตไป จะสวยเดิมสวยกว่าเดิมนะคะทุกคนมา มาเพลงเออ ตอน เล็กๆกันก่อนค่ะ มา เพลง อย่าลืมกดไลค์อย่าฝากหัวใจให้เธอละ ก็เพลงเอออะไร นะ เดี๋ยว เออ เป็น แบบอืม เป็นเพลง ที่เออสนุกสนานมาก เลยนะ ค่ะ อ๋อเพลงสวยจริงนะจ๊ะนะคะคนนะเอาเพลงสวยกันจริงนะจ๊ะก็ ก็เพลงอย่าลืมกดไลค์ฝากหัวใจให้เธอค่ะ สวยดีก็จริงนะจ๊ะ ไม่รักก็ชมเขาสวยแอบรักแอบมองเขาสวยของฉันแล้วต่อไปนะ มาต่อไปมา เอาเพลงเออ เป็น เพลงที่ อย่าลืมกดไลค์ฝากหัวใจให้เธอค่ะ โอ้ อย่าลืมฝากหัวใจให้เธอค่ะ อืม อย่าลืมกดไลค์ฝากหัวใจให้เราด้วยอยากให้เธอกดไลค์มาฝากหัวใจให้เราด้วย ฮูฮู อยากให้เธอกดไลค์มาฟังหัวใจให้รอจุไว้อยากให้เธอกดไลค์มาฟังหัวใจให้รอจุแหว ฮูฮู ต่อไปนะคะทุกคนมาเพลงลอยไปลอยมากันค่ะลอยไปลอยมา ด้วยกัน ลอยไปสนุกจริงใจนะคะ ลอยจริงใจ ลอยจริงใจ ลอยจริงใจดีนะเธอมีสนุกจริงใจ ด้วยกันต่อไปนะคะทุกคน ก็คือ เพลงน่ารัก จริงใจไม่ไหวกันค่ะน่ารักจริงใจไม่ไหวนะสู้คำเสียงหน้าไม่ไหวนอเสียงคำเสียงแน่ไม่ไหวซอน่ารักเสียงงอไม่ไหวซอไหนงูไหนเงไม่ไหวซอน่ารักเสียงงอไม่ไหวซอ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะแล้ว ก็ช่วยฟังช่องสังวรวิเศษลาด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะและขอบคุณทุกคนสวัสดีค่ะ